ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว วันนี้ จะชวนคุยเรื่องเบาๆนะ ก็ พอดีไถ YouTube นี่แหละ ไปเจอช่องหนึ่งเขาพูดถึงเรื่อง มูเตลู ก็เลยไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็นำมาคุยกันกับเพื่อนๆ จริงๆแล้วที่รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าจริงๆแล้วเคยอยู่ในสายนี้อยู่พักนึงนะ ไป แอบไปทำธุรกิจ พระเครื่อง แล้วก็ไป เขาเรียกเดินสายตาม วัดตาม สถานที่ที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ก็ ไป ทำบุญไปสร้าง วิหารไปทำหลายอย่าง แล้วก็ได้มีความรู้สึกว่าตอนช่วงที่ทำนะ เราก็รู้สึกว่าอิ่มเอม แล้วก็มีความสุข ทีนี้ ในมุมอีกมุมหนึ่งที่ได้ฟังที่นำเสนอมานะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้ว ไอ้ธุรกิจสายมูเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เฉพาะในประเทศไทย จริงๆแล้วมันมีกันทั่วโลกแหละ ดูอย่างตัวที่เราไปไหว้พระฮ่องกง หรือไปที่นั่นที่นี่นะ เพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เขาเรียกว่า ขอพร ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะนั้น แต่ว่าเขาก็มีงานสำรวจงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไอ้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนกำไล พระเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ว่าผลิตภัณฑ์ทางศาสนาหรือทางจิตวิญญาณเนี่ย ในทั่วโลกเนี่ย ฟังแล้วตกใจนะ มีมูลค่า ราวประมาณ 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 200,000 ล้านบาท แล้วเขามีการคาดการณ์ว่าในปี 2000 เขาเรียก 2567 เนี่ย จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกประมาณอีก 2,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 70,000 กว่าล้านบาท โอ้ มันฟังแล้วมันก็แบบว่า เป็นธุรกิจที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มี ความน่าสนใจ ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในแง่ของ เรื่องต่างๆ โดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยนะ ผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องการท่องเที่ยว แล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นทางหนึ่งที่จะทำให้มีรายได้เข้าประเทศ เขาว่ากันว่าในประเทศไทยเนี่ยมีธุรกิจที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ธุรกิจ เกี่ยวกับสายมูเนี่ยเป็นหมื่นๆรายเลยนะ โดยข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะ ใน 10,000 รายเนี่ยประมาณ 10,000 รายเนี่ยแบ่งสัดส่วนออกเป็น 40% เนี่ยเป็นร้านขายจำหน่ายพวกเครื่องรางของขลัง 30% เนี่ยเป็นบริการดูดวงแล้วก็โหราศาสตร์ 20% เป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็ศูนย์พลังจิตและอีก 10% เป็นทัวร์สายมูแล้วก็ กิจกรรมทางจิตวิญญาณ อ๋อไม่ธรรมดา แล้วก็จะบอกว่า ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพนะ เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวมานะก็เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยก็อยากจะสัมผัสก็เรียกว่าประสบการณ์ทางจิตวิญญาณมาเยี่ยมชมวัดวาอารามมาเข้าพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า รดน้ำมนต์มาทำบุญ ดูซื้อของเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างคนจีนนะตอนที่ผมอยู่ในช่วงที่ เดินทางสายมูเนี่ยคนจีนเขาจะ นิยมมากก็คือพระพรหมก็จะเห็นคน มาไหว้พระพรหมเอราวัณกันค่อนข้างเยอะแต่จริงๆก็คือเขาคนจีนนะเขาจะนิยมบูชาพระพรหม ก็อันนี้ไม่เข้าใจนะแต่ว่าก็เป็นความเชื่อ ก็มี เขาเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี คนที่สามารถที่จะปลุกเสกพระพรหมในระดับต้นๆได้ก็มีนะเป็นฆราวาส ก็ดังอยู่ ส่วนข้อมูลเนี่ยข้อมูลจาก การท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะเมื่อปี66เนี่ยเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเพื่อวัตถุประสงค์ทางศาสนาและก็วัฒนธรรม ก็คือรวมถึงการท่องเที่ยวเชิงจิตวิญญาณเนี่ยอยู่ประมาณ 4.5 ล้านคน สร้างรายได้ให้ประเทศกว่า 90,000 ล้านบาท ก็ตกเฉลี่ยประมาณ เขาเรียกว่าวันละประมาณ 2,000 บาทต่อวันต่อคน ก็ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเขาบอกว่าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะก็มีพวกจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยพวกที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลางแล้วก็ของขลังสายมูทั้งหลายแหล่ แล้วก็ยังมีศาสตร์บางศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างพวกนักท่องเที่ยวฝั่งตะวันตกนะที่เข้ามานะก็เป็นเรื่องของพวกโยคะทำสมาธิมีการทำกายภาพบำบัดด้วยพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยไม่ได้มีดีอยู่อย่างเดียวเรื่องแค่อาหารเนี่ยต้องยอมรับว่าเรานี่สุดยอดอยู่แล้วแต่ว่า สายมูเนี่ยเราก็ไม่แพ้ใครในโลกนะคิดว่าถ้าเราส่งเสริมกันให้ถูกทางเราแค่ยอมรับความจริงนี่เราไม่ได้พูดถึง พุทธศาสนาในแง่ของการ บูชาคลั่งไคล้ หรืออะไรนะ แต่เราพูดถึงในลักษณะของเศรษฐกิจที่จะสามารถที่จะทำให้ประเทศของเราขับเคลื่อนไปได้ คิดว่าเป็น Soft Power อย่างหนึ่งที่ ไม่น่ามองข้ามนะ ก็มันมีอัตราการเติบโตอยู่ตลอดเวลา ก็ด้วยความที่มันอยู่คู่กับสังคมเรามานานนะ ก็ ไม่ได้มีความเราเองมองว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อน เป็นความผูกพัน เป็นความ เขาเรียกว่าเกิดมาก็เชื่อนะ ก็คิดว่าน่าจะทำให้เราสามารถที่จะ ดำเนินการหรือกิจกรรมหรือธุรกิจพวกนี้ได้อย่างดูเป็นธรรมชาติไม่เฟก นะ ก็เป็น Soft Power อย่างหนึ่ง ก็ดีใจวันนี้ที่ได้คุยเรื่องนี้นะ เพราะหวนนึกถึงตอน อดีตเมื่อหลายปีก่อนที่เข้าสู่วงการ แล้วก็รู้สึกว่า บางทีมันก็ชุ่มชื่นหัวใจนะ ได้ เดินสายทำบุญใกล้ชิดกับพระ ได้มีโอกาสได้เจอผู้คนได้คุยกับคนที่หลากหลายหลายวงการ ก็ทุกคนก็มีความน่ารักในตัวนะ ก็ วันนี้ก็ชุ่มชื่นหัวใจกันเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ